สวิงนะเสียเลยเบิ่งด้วยปลาได้ลาไปเลยหาไปหากินนี่ เซ็กซ์สั้นๆมึงดู
นี่ปลาดุกสองตัวเลยตีตาบังเลย
ลูกสองตัวลัดหูเลิกดิ คิมไปเผื่อเสือโคองไหม เอา ทีมสนี้เสือโคองนี่สวิงเอา อยู่ทีมเมื่อพีเด้
เฮ้ยตรงไอ้
ล่ะ เก็บเสือโคองนั้น ทีมไปเผื่อนะในคลองนะ
โอ้ละดูมีดิ
เก็บเสือโคองนั้นสวิงซ้อนไหม ปลาซิวปลา ปลาปุกปลาขมอนตี ปล่อยสะพายไปแล้วสุ
มือดีแล้วไป
พี่เลย
ฮะ กระปุก นี่ตัวนึง นี่หมูข้าหรออาโก้ย
เสือ
นี่นี่นี่เฮ้ยกระดอง
เสือเสือโคองนี่สู่สุแกงขึ้นมาเลย
ไอ้ไอ้ไอ้
นี่ได้เลยเสือโคองนี่
โอ้ย
มังงนมาครับพี่มูล
โอ้ย
มังงนมาครับพี่
นี่นี่นี่
คือเปิดสวิงซ้อนนะ
นี่ เอาไหมตอนนั้นแล้วงอมันไปทูเทิงทู
ชิเลอร์ ปลาซิวตัวเดียวนี่เลย
ตอง ตัวใหญ่
ลายที่สุด
จักลืม
<laughs> ลืมเลย
เนี่ย
ทอด ทอดก็ได้เกี่ยวของมูลไม่เอาสวิงซ้อนติ
เฮ็ดคือสวิง งมหลายคน ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เอาไหม
อยู่ไหน
ดูดีไหม
ไปใช่ไหม
ปานสะไปเลยสิ
โอ้ปลาดุกเคย ปลาดุกได้ เอานี่เอานี่
เยอะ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 งมหัวแยงรู้ได้
มานะ
เด็กเสือของ
ได้ได้ได้
เฮ้ที่
ดุกน้อย
แมนได้ปดุก
เอาไปแซ่บ
ปอน้ำฮอนจะมีที่น้ำ โอ้ ได้อยู่ด้วย
นี่ได้ละ ปลาปลาปลาถึงได้ปลา
จบแล้วด้วยพูดนี่
เออนี่มัน ปูได้แล้ว จะได้เป็นห้อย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 
ปลาดุกแล้วอยู่นี่
เอ๊ะ
มีเสือก็ต้องลอง
ไหนไหนไปแล้วไปแล้วตัวนี้เลย ขอพี่แล้ว ตัวมาพี่เลย
จบแล้วด้วยจับขึ้นเลยอยู่หูมัน
กระปู เดี๋ยวนิดนึง เดี๋ยวไปเดี๋ยวมานี่ที่บ้านตัวนี้ตัว
กระปูเลยปลาดุก
แล้วนี่มีกวนเถิด
ฮ่าฮ่า ชิเลอร์ดิปลาละลายไปลายได้โตดิ
ทอดเดี๋ยวนี้นี่เดี๋ยวขึ้น นั่นนั่น
นานานาอยู่ตลอดไปเลย
นั่นนั่นนั่น
หลายหลายหลายคน ท่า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 เสียเดียวดู
นั่ น นั่นเสียเดียวปะไปปลาดุกเยอะไม่สำคัญ
ชิเลอร์
ปลาดุก
ได้ดิ
นี่ลูกมือกู
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกฮ่าฮ่า
ไปใช่ไหม
นี่นี่ปลาซิว
นี่นี่นี่เอาหามเลย
ปลาดุกดิ
ปลานี่ อ๋อไอ้ฟัน เอาไหม จะไปจะกิน
อืมปลาดุกดิ เดี๋ยวอยู่คลองพี่
ก็ได้
ท่า ปักก็ไปลืมเด้ สิเลอปลาดุกนะไม่เห็นแคมนะ
ตัวน้อยๆกะจะนี่ก็อิ่มนี่ บังเห็นน้ำน้องลม
เมาเลยน้ำมีมันมีตัวนี้ ฝากได้ติมูล
ดีเจได้ดีเจ
ได้บ่เจบ่เจมูล เดี๋ยวเราด้วย เห็นอยู่ปะ
จังขี้ตมพอสิ
สิเลอปลาดุกนะสุนี่
เลยหรอบ้า เอาหูดิ เอาเป็นหูดิ
หลายคนงมสำนีก็มีเห็นมาเลย
อะไรไป
นี่เลยมูล
แม่ซอยนี่กิน
ปลาดุกตัวเดียวแหละ
โอ้ยมาพี่แล้วเอาพี่แล้ว
สิเด้อ
โย
เยอะตัวอยู่คลองที่พอว่า
เอาไปสไลด์ปลาดุก
หาไปมูลไม่มาทางฟ้าติ
มีเห็นแล้ว
ไม่เห็นติ
ปลาปลาปู
หาแล้วก็ปูนะ
งัดคอ
งั้นแต่คลองไม่เชื่อตำมาคาม สลัดสำนันที่มาเย็บเกสามด้วย ป่าค้อนตาแหนงค้นพาย ป่าซิวย่างอยู่หมุนเลย ปลาดุกน้อยสองตัวติ
เชื่อถึงบังนะเฮ้ย
ปล่อยลงพายปลาดุกน้อยด้วยหมุน
บอ อืมไปแล้วหมกกิน
สิเลอ
โตไปเลย โตไปเลย
ไปเลยปิง ลิ้นจำนันตะปิง
ญาติคนไหน
เจอมือดู ไปซะ ไปสมุน
มันใส่มันใส่สกิวัต สกิลองคนเบิ้งกระโดดคน คนดัง
มีย่านแต่หมุนฟังปิง
นี่นี่นี่ตัวดึงสักลายมาไหมลักลั่นสักลายมาสกี้
นี่เดี๋ยวน้ำปิงนะ เออกินมือเริ่ม กินมือ
เบิ้งเบิ้งสักลายมาสกี้นี่มาเบิ้งสักลายสกี้
แม่จะดีบ่ได้บ่ายงูสวิงมีจัก
งูลองลอดสกี้กัน
เสื้อกระเตี้ยวมันด้วย
นี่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  เบิ้งกระเต้วตามไปมือนี่หนูตัน ไม่เชียวไม่ นั่นน่ะปลานะตัวปลา เอาเด้อปลาเป็นพวง
เพื่อง เต็มอยู่หันมีจัก
แต่ผมดูปลาขึ้นมาเลย
ออบมัน งูเอ็ดเลอเดี๋ยวเอา
<laughs> ทางป่าน่ะงูงูก็กินปลาแล้วกันอยู่หัน
ทีนี้ตอนนี้ปลาอยู่หุ่นไม่กินมาไม่ตาตัวนี้นะ
ลาลาลา
ปลาเพิ่งที่สู
เพิ่งปลาทำไมโอ้โหเพิ่งปลา
แม่นติ
นี่แม่เพิ่งบุ้ง
กันปลาเต็มอยู่หันจะกระซ้ำเอามาปล่อยอัดคลิปแล้วแหละ
ก็ปิดอันที่
ยังเลย ทาฝาเบาอยู่
ระวัง นี่เอาตึงสักลาย
ระวังนะ
ทาฝาเบาอยู่
ไหมไหมนี่ เอาตึง สักลายไหมไหม
สักสักได้มันไม่นู้สักได้กลางไข่
จะไม่แต่มัว
เพิ่งเว้ย เป็นเพิ่งอยู่ไหนปะที แม่นเพิ่งโป๊ะจังซี่นะ
เยอะ
ยับเอายับเอาที่เสียมเลย
สักลาย สักลายก่อน
มาจะขุดให้ตาม
สักลายนะ บอลตามทุกคน
เพิ่งโป๊ะติ
มีแล้วป่าสิกันบุกันยันกุด
ขุดให้มันกลางๆแหละ เอาตัวรอดนะไปจกบ้าง ขุดดิดีแน่นอน
ตกลง
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเสียมมาแล้วเด้
เบ็ดอาจารย์ไม่กล่าวของนั้นเป็ด เป็ดเด้อ กล่าวของนั้น
ตรงนี้มีเธอไม่สิล่ะ
เพิ่งนะฮะเพิ่ง อันใหม่
ตรงนี้มีดิ
ตรงนี้มีดินี่ดิไม่ใช่ด
ไปเบิ่งดู
เอามาเอง เอานั่นแต่บ้าน
เพิ่งโป๊ะเดี๋ยวสิตีสุ
นี่ไล่มาไหม
สักลายเก่าไร
ดิโอ้ตะกี้
นั่นไงมึงด้วยไม่ใหญ่ไงแล้วด้วยมึง
ได้ โอ้รายการห่างเบอร์เบิ่ง
ไปเก่าใคร
ห่างว่าห่างนกติ สวิงนะเสียเลยเบิ่งด้วยด้วยปลาได้ลาไปเลยหาไปหากินนี่ เซ็กซ์สั้นๆมึงดู
นี่ปลาดุกสองโตเลยตีตาบังเด้อ
ปลาดุกสองตัว
คันเจ้าบ่เห็นก็ตีตาบังเด้อ
ปล่อยจะปลาดุกหางเงงปล่อยหางพายนี่ ปลาดุกหน่อย หางเงงปล่อยหางเงงจะดีได้
เห็นมัน
แกล้งลงเลยตี
ดุกน้อย
พี่พี่ดิ ปล่อยลงหางหางเงงกับหางเงงมันเกาะเกาะแงงไป
ก็ยังมันไปไม่ได้ก็
มันก็ป้องมันตีฮะ
ป้งก็เจ้ามันป้ง
คือเขาหักนะ
นี่ซะเบิ่งดู
เช็คเช็คบ้องตัวใหญ่เลย
ปล่อยปล่อยปล่อยปลาดุกน้อย
ขอให้ได้เยอะซ้ำนี้ได้คนขอตัวคนนะซ้ำนี้
ปล่อยปล่อยมึงปล่อยได้มึงเออ ปล่อยไปไว้มันที
อันนี้กะเฮ้ยกับตัวคนซ้ำนี้ใช่ไหม อากูเนี่ยไป
ปลาดุกแยงก้นพาย ยามฝนตกน้ำไหลลาดลงพีเลยด้วย ไหลไหลลงพีเลยเนาะหาปลาเลยเนาะ ป้าไปซิ่วย่างอยู่ด้วยนะ ง่อมอยู่นี่มันนอนขี้ตมปลาดุกเจ้ามันย่างอยู่จาก ดกไอ้พนโนดมัน
บังเด้อบังเด้อ
โอ้ยถือมาอย่างตับ
ปากกังก็ปล่อยเนาะ
ปลากลางมาซะ
พุกมันหันกระดองไปเหนือดิ
เออปลาคอ
กังใด
ปลากลางปลากลางมันก็อยู่บ่ได้ผ่ายคือยำแรงไม่ได้เธอ
มันอยู่สุขคักเลยมันมันอยู่ด้วยไปมันไปมัน
มีเคยถือไปเธอปลากลาง ไป
ไปไกลชุดชีวิตเด้อปากกัง เบิ้งเบิ้งฮูบฮูบตังสักลายไหมไหม เบิ้งเด้อ ตัวตึงเพชรเล่า อ่ะมาส่ง มาส่งสักเลย ยายกูทำน้ำ ที่ตรงนี้
อ้าวเคยเดียวแล้วกูกะ
ทำมาส่งเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยฟาโตนเฮ้ย แอกมาหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ยลืมให้เบิ้งคลิปเด้อยูทูบเด้อ
ตีลังกาลงดู
ยอดเด้อถึงรถลงเกอเด้อ
ตีลังกาลงดู
รถลงกลางเทิง
ล้างก็นะคลองสวิงนะจุ่มน้ำก่อนไหม
เยี่ยมไหม
เป็นปะ
ตั้มตั้ม
ไม่ไม่ไม่ใช่ทำไม
ล้างก่อนคลองนะยาด้วย
ล้าง
ล้างคนดิ
นี่สักลายไม่ไม่เบิ้งใส่หัวครับ
ไป ยังลงมาล้างกันตัวดิ
เบิ้งไม่ไล่เงี้ยยันไล่ลึกไปสิได้แล้วใครมึง
กี่ส้มมาข้ามก็คักกินแลนเขาปลาเล่าไม่ทัน อย่าแลนเขาปลาเล่าไม่ทัน เอาล้างแล้วไหม
ไปเท่าให้ดิ ไปเท่าให้ดิ
ไม่เท่าเฮาหายมือเลยไม่เท่า มาเขาเฮาเลยดิ
จักมันมาเข้าไป
ถ้ากินข้าวจะค่ำเลยมันนี้นะ
ต้องควายตัวนี้มันลำน้อยบนควายเขา
เอ้ามาไปซะ
เจ้า
กำลังมาทำมาไปซะ
เป็นเสลอถูกหน้าดิก้ากินตายไป
ไปได้เลิกอาการอาการมาคบใกล้จะได้พูดไว้
จบน้ำหน้าดิกา
เกิดเขามาเลยดิ
คือมันเฮาเมื่อคืนมันเศร้าน้ำมันเกิดเขา จะแม่น คือเขาอิ่มตาย อีใจกับขี้ข้านเดียวแต่เขายังไปหาได้
ไหลงูเสามันไม่ได้ใช่ไหมน้อง เห็นแต่ผู้เต็มตางูกับโพด
มันนั้นตัวโกงก็สอดลงไปผ่านเลยมูสวิง
โอเค เฮลเลอร์บา ตอนแรกยังมกกันปะ
มาเข้าดิ ง่าย ใช่กระบาลน้อยมาเข้า แล้ว กระบาลน้อยไปใช่ปะ ผู้เสือเห็น
ปลาล่าไปซ้ายล่าไปซ้ายอยู่น้องติ คอ คอปลาดุกน้อย
เลิกเอาเนี่ยเขานี่เบิ้ลแล้วเขาสั่ง
มาเขาสิเพ้อมาลายแท้กินอีเม็ดได้
คือมาอีก
เทาะอีเทาะอี
คือมาอีก บังเขา
เฮามาท่านได้กินจะค่ำในเว้นนี่นะ
เอ๊ะ
เบิ้งเขาเย็นดู เอาเขาเย็นก่อน เฮาท่านได้กินข้าวใช่ไหมนี่
จะสั่งใครวะ
หวานท่านได้กินนะ หวานเลยน้ำตาล
มาจากน้อย
เออ กูว่าจะอุ่นแต่ข้าวเย็นกับพ่อ
มันไม่ดูยากเขาเย็นมาอีก
เดี๋ยวเทาะเอาอีกก่อนเฮาไม่ได้กินข้าวเลยเว้นนี้
เดี๋ยวเนาะ
น้อยผมจะ เอาพอแล้วกินสี่คนเนาะ
มา มีคน